ย้อนเส้นทางรักดีเจแมน พัฒนพล เริ่มกันที่ประเด็นฮอตสนั่นวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะฮะที่กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตหลังมีภาพหลุดสุดแซ่บดีเจแมนกับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ฮะคุณเปิ้ลไอรินซึ่งเป็นภาพในหนังที่แสดงร่วมกันนะฮะจนตอนนั้นทำเอาเกิดกระแสดราม่าเลยนะครับผมว่าใครเป็นคนปล่อยภาพดังกล่าวออกมาซึ่งหลังจากที่มีกระแสดังกล่าวนะทางนักข่าวก็ได้มีการสัมภาษณ์คุณเปิ้ลไอรินโดยทางคุณเปิ้ลไอรินก็ได้มีการเผยนะว่าตนเนี่ยไม่ได้เป็นคนปล่อยแน่นอนพร้อมเผยอีกนะฮะว่าดีเจแมนเนี่ยเคยชวนตนไปนอนโรงแรมด้วยกันจริงๆงานนี้ทำเอากลายเป็นประเด็นร้อนที่ทุกคนจับตามองนะขณะนั้นเลยก็ว่าได้นะครับถัดมาไม่นานนักครับหนุ่มแมนก็งานเข้าอีกระลอกหนึ่งฮะหลังจากดราม่าที่แล้วจบไปไม่นานนักก็ได้มีกระแสกับนักแสดงสาวโกโก้อารยะหรือโกโก้มิสแกรนด์ไทยแลนด์นั่นเองครับกับประเด็นที่มีภาพแชทไลน์หลุดออกมาในสื่อโซเชียลว่าได้ชวนสาวโกโก้เนี่ยไปเที่ยวด้วยกันแถมยังบอกสาวโกโก้ว่าได้เลิกกับใบเตยแล้วนั่นเองแหละครับงานนี้ทำเอาหนุ่มแมนถึงกับต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีกระแสดราม่าเข้ามาทีๆเลยนะครับผมในส่วนของรักแรกของดีเจแมนนะฮะรักแรกของดีเจแมนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะฮะสำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวเอมี่กลิ่นประทุมกับดีเจแมนครับซึ่งในวัยเด็กนั้นนะฮะทั้งคู่เนี่ยเคยคบกันเป็นโมเมนต์ puppy love นั่นเองแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไปครับจนล่าสุดต่างคนก็ต่างมีคนรู้ใจและแต่งงานแล้วทั้งคู่นั่นเองแหละครับปิดท้ายกับการพบรักกับนักร้องสาวสุดแซ่บครับใบเตยสุธีวันหรือว่าใบเตยอาสยามรักครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบุพเพสันนิวาสเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะเป็นความรักที่ทำให้ดีเจแมนเนี่ยหยุดการเป็นคลาสโนวาเลยก็ว่าได้แล้วทำให้เขาตั้งใจลงหลักปลักฐานจริงจังกับนักร้องสาวใบเตยสุธีวันจนทำให้วันนี้นะฮะเธอทั้งคู่เนี่ยกลายมาเป็นครอบครัวสามีภรรยาและมีโซ่ทองคล้องใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวดารานักร้องที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยแหละครับคุณผู้ชม
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ